สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาเช้ามื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องนะครับจะมาเอาสาระเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าซึ่งบ่ค่อยมีไผเอ่ยถึงนั่นก็คือการพรวนดินนะพี่น้องเนาะการพรวนดินนะครับมื้อนี้จะนำสาระมาฝากพี่ฝากน้องที่ว่าการพรวนดินมีประโยชน์จังใดมีข้อดีข้อเสียจังใดเฮาจะพรวนในช่วงใดพรวนเพื่อหยังเสียนะครับพี่น้องการพรวนดินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่โบราณโบราณเพิ่นก็บอกว่ามันรดน้ำพรวนดิน พืชผักเฮาจะงามว่าซั่นว่ามันพรวนพรวนดูมีประโยชน์บ่มีผลเสียบ่นะครับเราจะมาคุยกันเนาะ อันดับแรกนะครับการพรวนดินมีอยู่สองช่วงพี่น้องนะครับช่วงแรกก็คือ การ พรวนในช่วงที่ยังบ่ทันปลูกพืช ช่วงนี้จะเอิ่นว่าการเตรียมดินเนาะสามารถใส่เครื่องไม้เครื่องมือหนักได้บ่ว่าจะเป็นจอบเป็นเสียมรถไถรถคาดรถตีดินรถย่อยรถบดหยังก็แล้วแต่ละนะครับช่วงนี้คือช่วงที่เตรียมดินนั่นเองนะครับพี่น้อง ไถพริกไถพรวนเตรียมดินเพื่อให้ดินร่วนซุยแล้วก็พร้อมที่จะปลูกพืชว่าเถอะ เวลาปลูกมันจะง่ายพืชติดเร็วว่าซั่นเด้นะครับ อ่ะก็ บ่สงสัยเนาะตอนนั้นเนาะนะครับ <coughs> การพรวนช่วงที่สองในบัดนี้ก็คือการพรวนดินในช่วงที่ปลูกพืชไปแล้วในระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราจะพรวนช่วงไหนบัดนี้จะเริ่มสังเกตเห็นว่าดินของเราบริเวณรอบๆต้นพืชเราเนี่ยละเริ่มแน่นแข็งแน่นทึบ การระบายน้ำการ ซึมผ่านของน้ำมันยังยากๆแล้วอีกอย่างหนึงก็เริ่มมีวัชพืชขึ้นนะครับ ช่วงนี้เขาจะเริ่มทำการพรวนและก็กำจัดวัชพืชไปในตัว นะครับซึ่งบ้านเขาเอิ้นว่าเอาหุ่นนะครับพี่น้องเคยเห็นว่าไปเอาหุ่นมันไปเอาหญ้ามันไปเอาหญ้าเขาไปเอาหญ้านั่นอันนี้อย่างเงี้ยนะครับพี่น้องนั่นคือการเอาหุ่นเอาหญ้านะก็ถือว่าเป็นการพรวนดินประเภทหนึ่งนะครับพี่น้องการพรวนดินลักษณะนี้นะครับ <coughs> นะครับข้อดีของการพรวนดินนะครับพี่น้องข้อดีของการพรวนดินนะครับ นะครับอันแรกก็คือช่วยให้ดินร่วนซุยถ่ายเทอากาศได้ดีรากชอนชัยหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับพี่น้อง อ่ารากพืชได้สัมผัสอากาศก็เฮ็ดให้พืชโตเร็วดูดอาหารเก่งสินะครับพี่น้องอันแรกนะครับ อันที่สองเป็นการกำจัดวัชพืชในตัว คือลกหญ้าลกค่าให้แล้วก็ต้องมีการพรวนจอกๆแก๊กๆมันบ่พี่น้องนะครับ เป็นการกำจัดวัชพืช อันที่สามก็คือ <coughs> ยังก็ล่ะเดี๋ยวเขาจะสะทุ่งขึ้นก่อน <laughs> นะครับช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นก็คือสามารถย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นเขาใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปเขาพ่วนกับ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 หดน้ำไปน้ำนี่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วนั่นจะเปื่อยเร็วขึ้นว่าพืชเอาไปใส่ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ก็คือประโยชน์ของการพรวนดินนะครับ นะครับประโยชน์ของการพรวนดินเนาะพี่น้องเนาะนะครับเมื่อมีประโยชน์มีโทษบ่ปะนี่นะครับการพรวนดินนะครับก็มีข้อเสียมีข้อจำกัดคือกันนะครับ อันแรกถ้าเป็นการพรวนก่อนที่จะปลูกพืชหรือการเตรียมดินนะครับ อ่าบางเทื่อการใส่เครื่องไม้เครื่องมือที่มีลักษณะหนักเกินไปเครื่องจักรกลหนักนะครับ ก็อาจจะเฮ็ดให้เกิดการแน่นทึบของดินหรือเกิดสั้นดินดานนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าการบดอัดของเครื่องจักรนะครับอย่างเช่นการไถพรวนในลักษณะที่ว่าไถอยู่ในระดับเก่าตลอดเนี่ยเลิกสามสิบเส้นกับสามสิบเส้นอยู่ตลอดจังซี่นะครับพี่น้อง นะครับไอ้สามสิบเส้นนั่นมันจะล้วนซุยอยู่ดอกแต่ว่าเลิกกว่าสามสิบเส้นลงไปนี่จะแน่นทึบอัดแน่นเป็นดินดานนะครับเนื่องจากการบดอัดของเครื่องจักรนะครับอันนั้นก็คือการพรวนดิน การไถพรวนในช่วงที่ยังบ่ทันปลูกหยังบัดนี้การพรวนดินในช่วงที่ปลูกพืชแล้วนะครับมีข้อจำกัดจังไดบ่นะครับอันแรกก็คือ อ่าต้องระมัดระวังการกระทบกระเทือนของรากพืชนะครับพี่น้องเนี่ยก็คือรากพืชตัวนี้นะครับมันจะแพร่กินเนี่ยมื้อนี้เนาะจะแพร่กินเท่านี้ถ้าเฮาเฮาขุดเฮาพรวนไปโดยบ่ระมัดระวังครับไปซับรากพืชขาด ถ้าขาดน้อยๆก็บ่เป็นหยังดอกแต่ขาดหลายนี่ที่ พืชจะแสดงอาการเหี่ยวเหงา นะครับ อันนี้ก็คือให้ระมัดระวังก็คือการกระทบกระเทือนรากพืช นะครับการพรวนดินอันที่สองนะครับข้อเสียของการพรวนดินอันที่สองก็คือ เฮ็ดให้จุลินทรีย์บางชนิดนะครับ สูญเสีย การทำงาน นั่นก็หมายความว่าจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงนะครับเขาจะฝังตัวอยู่ในดินเมื่อเขาไปพลิกไปปีนขึ้นมาสินะครับ เฮ็ดให้แสงส่องถึงจุลินทรีย์กลุ่มที่บ่ต้องการแสงเจอแสงเข้าไปอาจจะชะงักการทำงาน หรือตายได้นะครับเป็นการทำให้ระบบนิเวศของดินสูญเสียว่าซั่นนักวิชาการเพิ่นว่า ระบบนิเวศของดินก็คงจะหมายถึง การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างในดินนั่นแหละพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์เป็นมดเป็นแมงเป็นไส้เดือนนะครับ เฮ็ดให้เกิดการสูญเสีย นะครับ เกิ <coughs> ดการสูญเสียสมดุลว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับอันที่สามเพิ่นก็บอกว่านักวิชาการเพิ่นว่าเนาะอันนี้นะครับการพรวนดินบ่อยๆนะครับ เสี่ยงต่อการเป็นกรดเพิ่มขึ้นว่าซั่นว่า มันมันจะเป็นกรดเพิ่มจังได๋เนาะบาดเนี่ยเนาะ <laughs> นะครับอันนั้นนักวิชาการเพิ่นว่าเนาะนะครับว่าตามเพิ่นก็คือลักษณะว่าดินที่เฮาพรวนเนี่ยนะครับพี่น้องมันจะรับความชื้นได้หลายขึ้นมันอุ้มความชื้นได้หลายขึ้นเมื่อความชื้นมีมากนะครับจุลินทรีย์กลุ่มที่มักความชื้นมาต่อโดยเฉพาะเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยนะครับพี่น้อง นะครับมันจะสะสมหลายขึ้นมันจะเจริญเติบโตดีขึ้น นะครับจุลินทรีย์บางชนิดนะครับเมื่อเพิ่มปริมาณขึ้นการผลิตกรดอินทรีย์ในดินก็จะหลายขึ้น ก็หมายถึงว่าเฮ็ดให้ดินเป็นกรดเพิ่มขึ้นนั่นเองหรือบ่สั้นการพรวนดินนะครับเฮ็ดให้ดินอุ้มน้ำโดยเฉพาะน้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้านะครับ ในระหว่างผ่านขี้ฟ้าลงมาผ่านขี้ฟ้าลงมาเนี่ยมันจะไปร่วมกันกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อมันตกลงมาสู่ดินปั๊บมาทำปฏิกิริยากับดินจะเกิดกรดคาร์บอลิก ก็สามารถเฮ็ดให้ดิน เป็นกรดได้คือกันอันนี้นักวิชาการเพิ่นว่าเนาะ <laughs> นะครับนี่คือการพรวนดินที่มีผลเสียกัน นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับการพรวนดินดุๆนะครับ เป็นการสูญเสียจุลินทรีย์เอ่อเป็นการสูญเสียอินทรีย์วัตถุในดินว่าง่ายคือเฮ็ดให้อินทรีย์วัตถุในดินเบิดเร็ว เบิดเร็วกับยามันว่าแต่มันเบิดการสูญเสียนั่นเป็นประโยชน์กับพืชเนาะพี่น้องนั่นคือการพรวนดินที่เว้ามาจากข้อดีนั่นแหละนะครับ พรวนไปพรวนดินแล้วแล้วนะครับอินทรีย์วัตถุย่อยสลายเร็วขึ้นนั่นแหละพืชเอาไปกินได้เร็วขึ้นเมื่อมันเบิดเขาก็เติมไม่นะครับบ่น่าจะมีปัญหานะครับพี่น้อง นะครับแต่เพียงแต่ว่าการพรวนดินนะให้พี่น้องเฮ็ด อย่าเฮ็ดดูหลายนะแล้วก็เอาเท่าที่จำเป็นนะครับพี่น้องอย่างเช่นมีหญ้ามีหยังเกิดขึ้นสิเขาก็ลกหญ้าลกค่ายเขาแน่จังน้อยนะครับพี่น้องจะสังเกตเห็นว่าลกหญ้าออกไม่ไหมต้นไม้เป็นหยังยังอยากเหี่ยวหรือพรวนดินแล้วไม่ไหมเป็นหยังต้นไม้จังอยากเหี่ยวก็เนื่องจากว่า ระบบรากของเขากระทบกระเทือนนะครับพี่น้องแต่ถ้าหากกระทบกระเทือนบ่หลาย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัว เว้นแต่ว่าเขาจะไปซับงัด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 พวดงัดพวดหากขาดไปนี่โอกาสตายก็มีนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นการพรวนดินนะครับจะต้องทำเป็นครั้งคราวในกรณีที่เห็นว่า จำเป็นต้องพรวนแล้วเช่นมันดินแน่นทึบแน่นแข็งหรือมีวัชพืชนะครับ โรคหญ้าโรคหญ้าเขาก็พรวนดินนะครับนิดหน่อยนะครับการใส่ปุ๋ยคอกนะครับใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็พรวนกบนี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่ปุ๋ยเคมีบางชนิดก็บ่เหมาะที่จะควนบ่เหมาะที่จะคลุกกับดินเช่นปุ๋ยที่มีธาตุฟอสฟอรัสสูงๆนะครับเพราะว่าถ้าหากไปคลุกกับดินปั๊บเนี่ยธาตุฟอสฟอรัสจะทำปฏิกิริยากับความชื้นในดินแล้วมันจะถูกตึงไว้มันจะบ่ปล่อยออกมาให้พืชได้กิน ฉะนั้นการใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสปุ๋ยฟอสฟอรัสคือปุ๋ยตัวใด สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์คือตัวกลางสูงๆนะครับพี่น้องการใส่ก็คือห้อยๆแล้วก็เคี่ยดินกบเท่านั้นครับบ่ต้องไปพรวนบ่ต้องไปคลุกนะครับ ลักษณะนี้ธาตุฟอสฟอรัสก็จะออกมาเป็นประโยชน์ให้กับดินนะครับพี่น้อง นะครับเอามื้อนี้เอาสาระเกี่ยวกับการพรวนดินมาฝากพี่ฝากน้องข้อดีข้อเสียความจำเป็นต่างๆนะครับ สาระเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับระดับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาฮู้อยู่แล้วนะว่าควรแล้วควรจะเฮ็ดจังใดนะครับพี่น้องอันส่วนจะเป็นกฎจะทำลายระบบนิเวศเวทอันนั้นเป็น ขอคิดเป็นข้อทางวิชาการของนักวิชาการเพิ่นนะครับอ่ะนะครับการที่ว่าไปแล้วก็ในทางปฏิบัติก็บ่ค่อยมีผลบ่ได้เนาะเพราะแม่แม่ก็พรวนมาอยู่เรื่อยอยู่เพียงแต่ว่าพรวนเท่าที่จำเป็นการพรวนก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะการใส่เครื่องไม้เครื่องมือก็ อ่าต้องระมัดระวังนะครับระวังการไปกระทบกระเทือนหากเขานะครับ นะครับ <coughs> เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆเขาจังพ้อกันใหม่อ่ะเสียงรถรบกวนเด้อใส่กันอยู่ข้างทางเลย นะครับคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งสวัสดีครับ